เสียดายครับวันที่ไปดูถ้ำเทพสถิต ไฟโดนตัดสายไฟแล้วก็มืดมาก แต่ในถ้ำนั้นสวยมากๆครับ ลองไปชมดูครับผม ตรงนี้แต่ก่อนเป็น ทุ่งทานตะวันของผู้ใหญ่ แต่ก็ไม่ค่อยได้มาเที่ยวเท่าไหร่ ผ่าน ขึ้นทางช่องเขาขาด พอลงจากเขาก็จะพบวัด เทพสถิตหรือ ถ้ำ เทพสถิต วัดเบญจคีรี ครับผม สาธุสวัสดีครับผมวันนี้มา วัดเบญจคีรี ที่ในตำนาน มีถ้ำศักดิ์สิทธิ์และก็มี ร่างองค์ หลวงพ่ออยู่ในหลวงแก้ว ย้อน รอยแห่งตำนานนานมากครับไม่ได้มา ก็ เลยมา ลองเที่ยวชมดู แล้วก็มีพระประธาน ปางนาคปกอยู่บนเขา ไม่ไกลจาก เมืองสระบุรีเท่าไหร่นัก ก็จะผ่านจากเขาขาด ลงจาก เขาขาดมาก็จะมาถึง วัดเบญจคีรีตำนานแห่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้ำ ทางผ่านแห่งทวยเทพ อยู่ ด้านบนครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะ ให้เข้าถ้ำหรือเปล่า ไม่ทราบ ก็คงจะลองขึ้นไปดู ว่า ครูบาอาจารย์จะอนุญาตหรือเปล่า สาธุสาธุ สาธุ องค์ พระประธานพรปางนาคปก ถ้ำเทพสถิต ผมก็ เคยเข้าไปดู ไม่กี่ครั้งน่าจะสองครั้งนะครับ เป็นถ้ำที่สวยงามหินยอกหินย้อย บริเวณวัดก็ร่มรื่นโดยธรรมชาติ ดูเงียบๆครับผม บรรยากาศโดยรอบเงียบสงบ ยังไม่เจอ พระหรือ ญาติกาสักคนเลย ก็ได้พบพระอาจารย์อนุญาตให้ขึ้นด้านบนได้ครับ โอมอิติมหาธรีคงคานัง บูชาแห่งองค์พระแม่ธรณีสาธุ ไปครับผม ขึ้นไปดูถ้ำเทพสถิตหรือเทพนิมิต แห่งวัดเขาปัญจคีรี แห่งนี้ครับผม ย้อนรอยแห่งตำนานไม่ได้มานานแล้ว ลองเข้าไปดูครับ ลองไปดูด้านอีกด้านหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นถ้ำที่เคยไป ตรงที่ผ่านมานั้นเป็นแค่ ถ้ำเล็กๆ ไม่ลึก โอ้ มันไม่มีใครมาเนาะ สาธุสาธุ คงไม่มีใครขึ้นมาเนาะ รู้สึกว่าจะรกมาก ถ้ำเทพสถิต หรือเทพนิมิต เป็นทางผ่านแห่งทวยเทพหรือเทวา ตามตำนานที่ได้ ฟังจาก ผู้ ประสบพบเจอมาครับผม ทางเข้าถ้ำ ไม่ได้ครับไม่มีไฟ ดูแล้วถ้ำจะไม่เหมือนเดิม ไม่เป็นดังที่คาดคิดหลายสิบปีที่ผ่านมา แต่ความ สวยงาม จากธรรมชาติยังมีคงเหลืออยู่ สาธุครับก็ จะขึ้นไปกราบ ล่าง ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับผม พระอริยสงฆ์ อีกรูปที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สาธุสาธุ น่าเสียดายถ้ำที่ขึ้นไปแล้วไฟไม่ติด ก็ไว้โอกาสหน้า ลงมาเจอ โยมอุปถาก และอาจารย์บอกว่าถูกขโมยตัดไฟ เสียดายถ้ำเทพสถิต ไม่ได้ดูห้องโถงใหญ่ๆของถ้ำด้านบน โอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ